สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับพี่เท่
สวัสดีครับพี่บอล วันนี้เราอยู่ไหนครับพี่บอล
วันนี้เราอยู่กันที่สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์คณะครุศาสตร์
แล้วนี้เรามาทำอะไรครับพี่บอล
นั่นน่ะสิวันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้นะครับพี่บอล วันนี้ พวกพี่ๆก็จะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับสาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์นะครับว่าเขาเรียนกันยังไง
แต่ก่อนอื่นน้องๆรู้ไหมครับว่าสาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ของเรานั้นจะแบ่งออกเป็นสามแขนงนั่นก็คือไฟฟ้าก่อสร้างและก็ออกแบบนะครับ
ครับผมน้องๆคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่า แต่ละแขนงสาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์นั้นเขาเรียนกันยังไงถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็มาอยู่ที่แขนงก่อสร้างแล้วนะครับผม น้องๆคงอยากรู้ใช่ไหมว่าแขนงก่อสร้างเขาเรียนกันยังไงงั้นตามพี่มาเลย อ่านะครับตอนนี้พี่ก็มาอยู่ที่กับพี่แขนงก่อสร้างแล้วครับผมก่อนอื่นให้พี่เขาแนะนำตัวก่อนเลยนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อนายอนุพงษ์เขียวโสภานะครับนักศึกษาสาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์คณะครุศาสตร์ชั้นปีที่สามครับผมเอกแขนงก่อสร้างครับ
ครับผมแล้วแขนงก่อสร้างนี้เขาเรียนกันยังไงครับผม
เอ่อเรียนเกี่ยวกับการก่อสร้างต่างๆนะครับการสร้างบ้านการ เขียนแบบบ้านออกแบบบ้านนะครับเรียนง่ายๆสนุกสะดวกสบายครับผม
ครับผมแล้วพี่ท็อกมีคำแนะนำที่น้องที่ให้น้องๆที่เขาสนใจที่อยากจะมาเรียนแขนงก่อสร้างไหมครับผม
ครับผมสำหรับคำแนะนำนะครับสำหรับน้องคนไหนที่สนใจที่จะมาเรียน เอกแขนงก่อสร้างนะครับ คือเป็นสาขาที่เรียนง่ายสบายนะครับ สำหรับใครที่มีฝีมืออยากโชว์ทางด้านการก่อสร้างนะครับแนะนำให้มาเรียนที่เอกแขนงก่อสร้างครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณคำแนะนำดีๆจากพี่ท็อกด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่ก็อยู่ที่สาขาอุตสาหกรรมศิลป์นะครับ วันนี้พี่ก็จะพาน้องๆไปดูว่า แขนงไฟฟ้าเขาเรียนกันยังไงนะครับถ้าน้องพร้อมแล้ว ตามพี่มาเลย สวัสดีครับพี่เพื่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
ก่อนอื่นต้องให้พี่แนะนำตัวนะครับชื่ออะไรครับ
ครับผมนะครับชื่อนายภานุพงษ์จันทีนะครับชื่อเล่นชื่อตองครับ
ครับผม อ่าคือน้องๆอยากทราบว่า แขนงไฟฟ้าที่เขาเรียนกันยังไงครับผม
อ๋อแขนงไฟฟ้าเหรอครับ อ่าแขนงไฟฟ้านี่มีเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานก็คือไฟฟ้าเดี๋ยวไฟฟ้าทุกอย่างเช่นคณิตศาสตร์ก็คณิตที่เกี่ยวกับไฟฟ้า วงจรไฟฟ้าการเดินไฟฟ้า การเดินไฟฟ้าในระบบอาคารแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับเป็นต้นนะครับ
ครับผม และพี่ตอง มีอะไรที่จะฝากถึงน้องๆที่กำลังสนใจอยากมาเรียนแขนงไฟฟ้าไหมครับ
อ่าพี่ก็ขอเชิญชวนให้น้องๆนะครับมาเรียนกับแขนงไฟฟ้านะครับเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยทั้งสนุก แล้วก็อาจารย์ก็น่ารักนะครับก็แนะนำให้น้องๆทุกคนก็มาเรียนด้วยกันนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ตองมากๆครับผมครับผมขอบคุณครับครับผมต่อไปเราจะไปที่แขนงออกแบบกันเลย สวัสดีครับน้องๆมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้พี่ก็จะพาน้องๆไปดูว่าแขนงออกแบบเขาเรียนกันยังไงถ้าพร้อมแล้วตามพี่มาเลย สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องให้พี่แนะนำตัวก่อนครับ
ครับเอ่อพี่ชื่อนายเวกรชุบหลงนะครับเอ่อชื่อเล่นโจครับชั้นปีที่สามแขนงออกแบบครับผม
ครับผมอ่าคือน้องๆอยากทราบว่า แขนงออกแบบนี่เขาเรียนกันยังไงครับผม
อ๋อแขนงออกแบบใช่ไหมครับก็เรียนเกี่ยวกับพวกออกแบบแนวคิดนะครับอ่าการทำภาพดรออิ่งนะครับวาดเส้นนะครับประมาณนี้นะครับ
ครับผม พี่โจ๊กอยากฝากถึงน้องๆที่สนใจอยากจะมาเรียนแขนงออกแบบไหมครับ
อ๋อครับก็ อ่าอยากให้ข้อมูลน้องๆนะครับว่าแขนงออกแบบนะมีแต่ความสนุกครับได้ออกแบบแนวคิดหลายๆอย่างสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนน้องๆที่สนใจในงานออกแบบนะครับก็เข้ามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่โจ๊กมากๆเลยครับผมขอบคุณครับผม
ครับ
ผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆน้องๆคงจะหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าแต่ละแขนงของสาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ของเรานี้มันเรียนเกี่ยวกับอะไร
ครับผมสำหรับถ้อยคำวาจาที่ผู้พี่พูดไปแล้วไม่เหมาะสมนะครับพวกพี่ก็ขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับผม
สุดท้ายนี้นะผมพวกพี่ๆก็มีคำคมมาฝากนั่นก็คือ
คำคมอะไรครับ
อ้าวคำคมอะไรล่ะ
มาเร็วย่อมแพ้ลา
เพราะ
ลาไปก่อน